สวัสดีค่ะ มีใครยังไม่นอนบ้างนะคะอ่าช่วงนี้นะคะเราจะพาดูพูลวิลล่าช่วงกลางคืนกันนะคะ ว่าได้บรรยากาศดีแค่ไหนนะอ่าบ้านหลังนี้สวยมากๆนะคะ เป็นบ้าน ช้างห้าห้องนอนนะคะ มีสไลเดอร์นะคะ สไลเดอร์มีน้ำแบบว่า น่าเล่นมากๆเลยนะคะ ได้ยินเสียงน้ำเนาะอ่าสระว่ายน้ำกว้างมากนะ ขนาดห้าคูณสิบเมตรเลยนะ มีสไลเดอร์นะคะสระว่ายน้ำระบบน้ำล้นนะคะ แล้วก็มีไฟสลับสีสวยงาม มีศาลาทำกิจกรรมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะอ่าตรงนี้จะเป็นสไลเดอร์นะคะ สไลเดอร์น่าเล่นมากๆนะคะ เป็นส่วนตัวมากๆนะคะ หลังนี้ฟังก์ชันครบเลยนะคะ ฟังก์ชันครบเลย ถามหาสไลเดอร์ สไลเดอร์ก็มีนะคะอ่าถามหาโต๊ะพูลคาราโอเกะไฟเทคนะคะก็มีนะคะ ที่นอนครบ สิบห้า คนเลยนะคะ มีหลายเตียงมากๆนะ ไฟสวยมากๆนะคะ ตกแต่งไฟสวยมากๆนะ เป็นบ้านสองชั้น ห้าห้องนอนเลยนะคะ เป็นบ้านสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาชมบริเวณรอบๆบ้านนะคะ มีสไลเดอร์ด้วยนะคะอาขอโทษที่วันนี้มาดึกนะ แต่ว่าบ้านสวยจริงๆนะ เราก็เลยอดใจไม่ไหวเลยพามาดูนะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ อ่าทางนู้นก็จะเป็นวิวสวยงามมากนะคะ ตกแต่งไฟสวยงามมากเลยนะคะ หลังนี้นะ อ่าสวยมากๆเลยนะ ก็จะมีระบบน้ำล้นนะคะ ตรงนี้นะคะสระว่ายน้ำระบบน้ำล้นมีห่วงยางให้นะคะ ห่วงยางสไลเดอร์ครบเลยนะคะ ห่วงยางสไลเดอร์ครบเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านสวยๆกันนะคะ เป็นบ้านช้างห้าห้องนอนมีลูกบอลห่วงยางนะ ไฟสลับสีสวยงามนะคะสระว่ายน้ำระบบระบบน้ำล้นสระว่ายน้ำใหญ่ห้าคูณสิบเมตรเลยนะคะสระว่ายน้ำยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในบ้านกันนะคะ มีข้างในบ้านก็ ใหญ่มากๆเลยนะคะ เนื้อที่สองร้อยตารางวานะ พูดเลยว่าใหญ่มากนะคะ อารองรับได้ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ท่านสบายมากนะคะ ที่นอนครบ สิบห้า ท่านเสริมได้ถึง ยี่สิบ ท่านเลยนะ ห้องนอนแรกนะคะ สองเตียงเลยนะ พักได้ สี่ ท่านนะคะ เสริมได้อีกนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุม ห้องครัวพร้อมอุปกรณ์ครบครันนะคะ ถังน้ำแข็งห้องครัวมี เครื่องซักผ้าให้ด้วย แล้วมีเก้าอี้ทานข้าวนะคะ เป็น แอร์ทั้งหลังเลยนะคะ เป็นแอร์ทั้งหลังห้องนั่งเล่นจะมีแอร์สองตัวเลยนะคะ ในส่วนของห้องคาราโอเกะนะ จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ พิมพ์เพลงร้องได้เลยนะคะ พิมพ์เพลงร้องได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนของ โต๊ะพูลจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ โต๊ะพูลจะอยู่ฝั่งนี้นะคะอ่ารองรับได้นะคะ ยี่สิบ คนเลยนะ ไฟเทคเขาก็อลังการมากเลยนะคะ นี่พิมพ์เพลงรองนะคะอ่าคาราโอเกะอย่างดีนะคะ ไฟเทคก็อลังการนะคะ หลังนี้รองรับได้ถึง ยี่สิบ คนเลยนะคะ อยู่พัทยาใต้นะคะ อยู่พัทยาใต้นะคะอ่าจะมีห้องห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ
อาหารนะคะสำหรับ
อ่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ
สิบกว่าท่านได้เลย
เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูข้างบนนะคะ
มีอยู่สองโต๊ะนะคะ ดูห้องนอนแรกเลยนะคะก็จะมี
นะคะ บ้านสวยมากๆนะ สวยไม่มีที่ติเลยนะคะ สวยทุกมุมเลยนะเออมีอ่าทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ มีทีวีตรงนี้ด้วยนะนะพิงกี้หาสวิตช์ไฟนะคะอ่าห้องนอนนะคะ ห้องนอนข้างบนมีเตียงสองเตียงนอนได้เลยสี่ท่านนะคะ นอนได้เลยสี่ท่านนะคะ แล้วก็อ่าห้องน้ำห้องนี้มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ special มากๆ ห้องนี้มีอ่างอาบน้ำมีจากุชี่นะ ห้องน้ำใหญ่มากนะคะ ห้องน้ำใหญ่มากนะ เป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะคะ ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวพร้อมมากเลยนะคะ ผ้าเช็ดตัวพร้อมมากเลย บ้านสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาชม อ่าสระว่ายน้ำตอนกลางคืน นี่สระว่ายน้ำตอนกลางคืนสวยมาก มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ มีแบบศาลาทำกิจกรรมปิ้งย่างนะคะ อ่า เดี๋ยวพิงกี้พาดูนะคะ ข้างในบ้านต่อนะ สวัสดีทั้ง ยี่สิบเอ็ด ท่านนะคะ พิงกี้พาชมบ้านนะคะ พูลวิลล่านะ ห้าห้องนอนนะคะ มีเตียงเยอะมาก มีเตียงครบ สิบห้า ท่านเลย ห้องนี้เป็นห้อง master นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็อ่าห้องน้ำในตัวมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูห้องอื่นอีกนะคะ
เดี๋ยวน้องกำลังจะเปิดคาราโอเกะข้างล่างนะคะ
ค่ะ แล้วก็อ่าห้องถัดมาก็มีสองเตียงนอนได้สี่ท่านนะคะ เสริมได้อีกนะ มีผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวพร้อมเลยเป็นแอร์ทั้งหลังห้องนี้ ห้องน้ำในตัวเลย ห้องน้ำเขาใหญ่มากนะคะ บ้านสวยอลังการทุกมุมเลยนะคะ confirm นะว่าบ้านสวยมากนะคะ นี่แล้วก็อีกห้องนึงนะ อีกห้องนึงนะ เตียงอ่านอนได้สี่ท่านเลยนะคะ เตียงใหญ่มากนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็ใหญ่มากนะคะ คือพิงกี้มาแล้วพิงกี้รู้สึกชอบนะคะ เป็นบ้านที่ฟังก์ชันครบ แล้วก็น่าพักมากๆเลยนะคะอ่าเป็นบ้านที่สวยมากอีกหลังหนึ่งนะคะนี่ข้างบนมีสามห้อง ข้างล่างมีสองห้อง รวมเป็นห้าห้องนะคะ แต่ละห้องก็จะมีสองเตียงนะคะ มีสองเตียงอยู่อ่าสี่ห้อง ห้องที่ห้าจะมีหนึ่งเตียงนะคะ
หกเตียงสิบสองท่านค่ะ
นี่ห้องน้ำใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูห้องคาราโอเกะนะคะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะเปิดไฟเทคแบบอลังการอลังการให้นะคะ ราคานะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท สิบห้า ท่านเลยนะ ตกคนละไม่กี่ร้อยนะคะ อ่า ตกคนละไม่กี่ร้อยเป็นโปรโมชั่นเปิดบ้านนะคะ สวัสดีทั้ง ยี่สิบ ท่านนะคะ แหมยังไม่นอนกันใช่ไหมคะ อ่า ยังไม่นอนก็มาดูบ้านพูลวิลล่าสวยๆสำหรับปาร์ตี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะ อ่า ที่เห็นอยู่วิบวับวิบวับนี่ก็คือเป็นระบบไฟนะคะของบ้านนะคะ คือแบบว่า แสงสีเสียงจัดเต็มมากนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวทางเจ้าของบ้านเขาจะ อ่า present นะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านจะ present นะ นี่นะคะ วิบวับมากเลยนะคะ แล้วก็ ประตูรีโมทจอดรถในบ้านได้ประมาณสองคันนะคะ แล้วก็ แล้วก็หน้าบ้านได้อีกยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูห้องนอนที่ห้านะ ห้องนอนที่ห้าจะอยู่ใกล้ อ่าสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่สระว่ายน้ำน่าเล่นมากๆสระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ อ่าสวยมากๆมีสไลเดอร์นะคะ มุมอ่าศาลานั่งพักผ่อนก็เก๋มากๆตกแต่งไฟอลังการนะคะตรงนี้เป็นขั้นบันไดเด็กๆเล่นได้นะคะไม่ลึกมากนะ นี่สวยมากๆนะคะ ในส่วนของมุมปิ้งย่างจะอยู่ตรงนี้นะคะที่อาบน้ำกลางแจ้ง มุมปิ้งย่างอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ห้องที่ห้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องที่ห้าจะเป็นเตียงนะคะ อ่าเตียงใหญ่นะคะนอนได้สองท่านห้องน้ำในตัวเลยนะคะ นี่นะคะห้องน้ำในตัวมีผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวให้นะคะ สบู่แชมพูมีครบนะคะเป็นบ้าน หรูหรานะคะราคาไม่แพงนะคะสวัสดีทั้งยี่สิบสามท่านพิงกี้พาชมบ้านสวยอีกแล้วนะคะบ้านสวยพร้อมสไลเดอร์ใหญ่นะคะสไลเดอร์ใหญ่แล้วก็สระว่ายน้ำก็ใหญ่ด้วยนะอ่าแล้วก็ พื้นที่ทำกิจกรรมลงตัวมากๆนะคะฟังก์ชันครบนะแสงสีเสียงนะคะจัดเต็มมากๆเลยนะคะอยู่พัทยาใต้อยู่หมู่บ้านรอยัลวิวนะคะสยามรอยัลวิวพัทยาใต้นะคะ อ่าไปทะเลเพียงหกกิโลเมตรเท่านั้นไปหาดจอมเทียนเพียงหกกิโลเมตรนะคะและซอยที่จะมาบ้านก็แบบเต็มไปด้วยของกินน่ะร้านอาหารของกินผับบาร์แบบว่า ไม่ต้องไปไหนเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆใกล้สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะอยู่พัทยานี่เองนะคะ นี่เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูนะคะ ระบบคาราโอเกะนะ สวยนะคะบ้านสวยมาก แอร์ทั้งหลังอ่ะพิงกี้รู้สึกว่าบ้านน่าอยู่แล้วใหม่เพิ่งเปิดนะคะบ้านเพิ่งเปิดนะคะการันตีความใหม่นะ ถ้าสมมุติใครที่จะเลือกบ้านนะเลือกบ้านที่ ฟังก์ชันครบแล้วก็สวยแบบนี้นะคะสวยแบบนี้ นี่นะคะเสร็จแล้วนะ นี่คาราโอเกะจัดเต็มมากนะคะ อ่า ดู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  อ๋ออันนี้คือแบบ คาราโอเกะดีมาก เหมือนเปิดผับส่วนตัวนะคะ นี่อลังการ โอ้อยากเต้นค่ะอยากเต้นนะคะอยากเต้น มันมากๆเลยนะคะ มันมากๆเลย มีทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวขอขยับไมค์เนาะ <laughs> เสียงดังเดี๋ยวพูดไม่ได้ยินนะคะ มีทั้งหมดห้าห้องนอนนะคะ ห้าห้องนอนนะคะ นะคะ ห้าห้องนอนมีที่นอนครบอ่ะสิบห้าคนเสิร์ฟได้ถึงยี่สิบคนนะคะมีสไลเดอร์ด้วยไฟเทคอลังการมากคาราโอเกะนะคะปิ้งย่างได้ทำอาหารได้มีห่วงยางนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ทะเลเพียงหกกิโลเมตรตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะลดพิเศษเลยเพียง หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะลดพิเศษจาก แปดพันเก้าร้อย เลยนะคะลดแบบว่ากระหน่ำมากเลยนะคะสำหรับราคาวันธรรมดานะคะรีบจองมาได้เลยนะคะโปรถึงเดือนไหนนะคะโปรถึงเดือนพฤศจิกานะคะรีบจองมานะคะรีบจองมานะคะเออราคาไม่แพงนะคะราคาไม่แพงบ้านสวยมากและที่สำคัญเครื่องเสียงเขาอลังการมากแม่ นะคะ คือห้องเก็บเสียงอะห้องเก็บเสียง นะคะห้องเก็บเสียงดูสิคะ นี่ สวยมากนะคะ นี่นี่นี่จัดเต็มเลยนะคะจัดเต็ม เดี๋ยวพิงกี้ส่งรายละเอียดราคานะคะทาง inbox นะ ตอนนี้วันเสาร์นะคะจะอยู่ที่อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท สิบห้า ท่านนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท สิบห้า ท่านวันเสาร์ แต่ถ้าวันธรรมดานะคะ อาทิตย์ถึงพฤหัส ตอนนี้จัดโปรจาก แปดพันเก้าร้อย เหลือ หกพันเก้าร้อย เท่านั้น พักได้ถึง สิบห้า ท่านเลยนะคะ พักได้ถึง สิบห้า ท่านเลยนะคะ ยี่สิบ พฤศจิกายังว่างนะคะ เดี๋ยวพิงกี้ขอ นะคะวันศุกร์ยังว่างนะ เดี๋ยวพิงกี้ลดให้นะคะ คุณพานุวัฒน์นะคะ คุณพานุวัฒน์ทัก inbox เลยนะ เดี๋ยวพิงกี้ให้ราคาพิเศษเฉพาะในไลน์นี้นะคะ เดี๋ยวพิงกี้ให้ราคาพิเศษเลยนะ อ่า add add ไลน์ตามหน้าเพจเลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้ส่งรายละเอียดบ้านหลังนี้ให้นะคะ บ้านสวยมากนะคะ บ้านสวยมากนะคะ ฟังก์ชัน full option และอยู่ไม่ไกลทะเลนะคะ อยู่พัทยาใต้ใกล้หาดจอมเทียนเพียง หก กิโลเท่านั้นนะคะ ฟังก์ชันครบจัดเต็มสไลเดอร์ก็ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ น่าสนุกมากๆนะคะ เออ เป็นบ้านที่แบบพิงกี้แนะนำมากๆนะคะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้ไปพาไปจบที่ ที่ห้องคาราโอเกะนะ จะได้ดูแบบว่าความปังของบ้านเนาะ นี่แบบ อารมณ์มันได้อะค่ะ อารมณ์มันได้ <laughs> นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ ถ่ายแล้ว โอเคโอเค เนาะบ้านใหญ่นะ บ้านใหญ่สองชั้น พื้นที่ทำกิจกรรมแบบโอโถงอะ่ะ พูดเลยว่าสวยนะคะ สวย เป็นบ้านที่สวยติดอันดับต้นๆเลยนะคะ ที่พัทยาเนาะ โอเคนะคะ เนาะ พาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ พาดูทุกซอกทุกมุมเนาะ เอ่อ อีกนิดนึงจะกระโดดลงไปในน้ำแล้วค่ะ อีกนิดนึงจะจะเล่นสไลเดอร์โชว์แล้วนะคะ เพียงแต่ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะคะ อีกนิดนึงนะคะ เอาเป็นโอกาสหน้านะ เดี๋ยวพิงกี้จะแบบลงสไลเดอร์โชว์แล้วกันเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเนาะขอรับชมวิดีโอนี้นะ ดึกดื่นแล้วก็ยังไม่ไปไหนเนาะ พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สด จับฉลากนะคะ จับฉลากคนที่ผู้โชคดีเราจะแจกบ้านพักฟรีนะคะ ที่ร่วมกิจกรรม ตอนนี้ใครที่ยังไม่แชร์ให้รีบไปแชร์นะคะ อ่าที่พิงกี้ปักหมุดโพสต์ไว้นะคะ โพสต์แรกในเพจอ่าให้คนที่แชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ พิงกี้จะแจกพูลวิลล่าฟรีถึงสองรางวัลนะคะ แล้วก็มีแจกในไลฟ์ด้วยนะคะ แจกบ้านในไลฟ์ด้วย ติดตามติดตามรับชมนะคะพรุ่งนี้นะคะ ตอนหนึ่งตอนหกโมงนะคะหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะ เราจะมีไลฟ์สดแจกรางวัลพูลวิลล่าฟรีนะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีกมากมายในไลฟ์สดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ